ได้
เหยียบไม่ได้
ค่อยๆเหยียบ เหยียบตรงไหนมันไปก็เหยียบตรงนั้นอะ
ตะกี้ยังเหยียบหมาอยู่
เออ เมื่อกี้ยังขับมาได้อยู่เลย
เหยียบอีก
ไป
น่าจะ
ไป ไปครับ ไป เหยียบไป เหยียบไป
เหยียบไม่ได้
เหยียบได้
เหยียบไม่ได้
เอา เมื่อกี้ก็เหยียบมาอยู่ เหยียบได้ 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 นาน นาน ไปแล้ว
นั่นเหยียบแววไป
เฮ้ย ไปแล้ว นาน